รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ระดับความเจ้าชู้เนี่ยจากที่ผมแบบดูเพื่อนๆในกลุ่มมา
อ่าอ่า
นะครับจะมีประมาณ3ระดับแต่ถ้าถัดมาเจ้าชู้มากขึ้น
อ่าอ่าอ่า
จะรู้แล้วมันต้องเปลี่ยนระบบคือเมมเบอร์ต้องเมมเป็นชื่อคนอื่น
โอ้นี่มันเลวจริงๆนะเนี่ย
นี่เป็นบ้านผมนะครับ แล้วก็ ผมดีใจมากตอนได้ยินเพลงชาติไทยที่ยุโรป
เธอสวย เธอโสด และเธอเซ็กซี่กาละแมพัชรศรี เบญจมาศ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการกาละแมร์ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์1 ทุ่มตรงทางช่อง 3 HD เรามีนัดกันทุกค่ำคืนนะคะ วันนี้เปิดรายการมาดิฉันอยากจะเล่าให้ฟัง ทริปที่ดิฉันไปเที่ยวต่างประเทศล่าสุดคือสวิตเซอร์แลนด์นั่นเอง เวลาเดินทางดิฉันชอบเก็บรายละเอียดสิ่งรอบข้างรอบตัวนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปมาฝากคุณผู้ชมกัน จะให้ดูมีร้านหนึ่งที่ชอบคือร้านไอศครีมนั่นเองค่ะ เวลาร้านไอศครีมเนี่ยนะคะเขาจัดร้านเนี่ยโต๊ะเขาอ่ะคุณต้องสังเกตนะโต๊ะเขาเนี่ยก็เป็นโต๊ะที่เขียนมีเมนูไอศครีมติดไว้กับโต๊ะเลย เพราะฉะนั้นประหยัดเรื่องไอ้กระดาษเมนูนึกออกว่าปริ้นนั่นนี่ก็ติดไว้กับโต๊ะเลยไงอยากได้อะไรอยากอะไรก็ดูที่โต๊ะเลยทนฝนทนแดดเนี่ยคือจริงๆนะมันเป็นไอเดียความคิดง่ายๆเท่านี้เองนะสองเวลาเป็นร้านไอติมก็ต้องมีถังขยะถูกไหม ถังขยะ ก็เป็นรูปโคนไอศครีมก็ดูน่ารักดี เนี่ยทำอย่างเงี้ยง่ายๆเนี่ยจริงๆนะอยากไปถ่ายรูปกับถังขยะแต่ก็อายคนเขาไง หัวฝรั่งก็หาว่าบ้าเปล่าไปถ่ายรูปอะไรกับถังขยะก็เลยถ่ายมาแต่อย่างเงี้ยนะไม่จริงๆอยากเอาตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้นมากแล้วก็แบบโผล่ขึ้นมาจากโคลนนะเนาะ ดูน่ารักเชียวอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องไอศครีมอีกอย่างหนึ่งเมืองนอกนะคะที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ชอบขี่จักรยานเช่นเดียวกันเขาก็จะอำนวยความสะดวกให้คนขี่จักรยานแม้กระทั่งเวลาขึ้นรถไฟก็ตามเวลาขึ้นรถไฟจะกระจักรยานไว้ไหนมีที่แขวน เขาจะมีตู้จักรยานเลยแล้วด้านหน้าเขาจะมีสติกเกอร์เป็นรูปจักรยานติดไว้ว่านี่ตู้นี้สำหรับเอาจักรยานมาแขวนได้ คนก็เอามาแขวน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 กันอย่างนี้นี่คือตู้แขวนจักรยานในรถไฟนั่นเองแล้วมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งแบบ ตอนนั้นเป็นกรุงเจนีวาที่สวิตเซอร์แลนด์คือในเมืองเลยนะในเมืองมีรถวิ่งผ่านรถรางจักรยานคนเดินกลางใจเมืองเลยมีสิ่งนี้ตั้งอยู่นี่ เป็นเหมือนเก้าอี้แล้วทำด้วยหญ้าเทียม โอ้โหมันเหมือนแบบเป็นโซฟาค่ะคุณแล้วคนก็มานั่งเนี่ยนั่งกันคุยกันแล้วเนี่ยด้านเบื้องหน้าเขาเนี่ยเป็นโบสถ์ใหญ่เลยนะแล้วก็ดูท้องฟ้า มันเนี่ยอะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่ง นี่กลางใจเลยแบบว่ามีห้างมีร้านค้านู่นนี่นะดิฉันก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่คนจะลุกไปสักที ดิฉันก็วนเวียนเดินวนเวียนเมื่อไหร่มันจะลุกกันสักทีนี่ก็นอนนะนอนไปนอนไปสักพักมีคนมาร่วมแชร์นะขอแชร์เป็นผู้หญิงท้องมาเลยแล้วแบบนอนด้วยได้ไหมบอกเอาเถอะนอนนอนนอน ก็มานอนด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะคุณคือจะบอกเลยว่า มันเป็นความรู้สึกที่ดีดี ในวันที่เราเดินเนี่ยอยู่ในกลางใจเมืองมี รถวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาเราได้นอนเก้าอี้อะไรแบบนี้นะแล้วดูเหมือนแบบนอนบนหญ้าแล้วได้ดูท้องฟ้า แล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันอยู่กลางใจเมืองจริงๆเหรอเนี่ย นี่เป็นไอเดียหนึ่งนะคะที่แม่ได้ไปเห็นมาที่สวิตเซอร์แลนด์ก็เลยเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเอาใครไปเจออะไรไอเดียเก๋ไก๋บางทีทั้งจากในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะก็ถ่ายรูปแล้วก็มาแชร์ให้เราได้รู้ได้เช่นเดียวกันเนี่ยจะเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆค่ะถ้าเราได้มาปรับใช้ในบ้านเราในกลางกรุงเทพมหานครเนาะฝุ่นควันร้อนนู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วแค่เก้าอี้หญ้าเทียมหนึ่งตัวมันก็ทำให้เรานั้นมีความสุขและผ่อนคลายได้เช่นเดียวกันค่ะเอาล่ะและช่วงนี้มีปัญหาก็ต้องปรึกษา